สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับสีผ้าพี่น้องนะครับ ไป ขับนะครับ หกล้อฮิโน่คันนี้นะครับ FC 4J นะครับ หลังจากที่จอดมาโดนนะครับก็สิเอาไปขับอุ่นเครื่องนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้อง รับชมกันไปนะครับผม สำหรับ FC 4J นะครับ175นะครับ พวงมาลัยเข้ากับเป็นพวงมาลัย power เดียวนะครับ แล้วก็รอล่มแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ผ้า ออกไป ทดลองครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เป็นแบบไหน ห่วย พวงมาลัยนี่หมุนง่ายนะครับผม หมุนลอยๆเลยนะครับ เปลี่ยนใส่ power เรียบร้อยนะครับมือเดียวครับสบาย แอร์เย็นนะครับ แอร์หนาวเลยนี่เกียร์2นะครับนี่แล้วจะออกตัวเกียร์1นะครับ เอา นี่นะครับเกียร์หนึ่ง บ่ค่อยได้ใส่นะครับเกียร์หนึ่งนี่มีแต่ออกสองเลยนะครับนี่เกียร์หนึ่ง เกียร์บ่มีหลุดนะครับผม อันนี้เป็นหาเกียร์เดินหน้านะครับนี่ เกียร์สองนะครับ เอา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับท้าย การแลนของรถคันนี้นะครับการขับ จากภายในนะครับ ให้พี่น้องเบิ้งเมื่อกี้ผมก็เคยถ่ายแบบนี้นะครับแต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ขับดีนะครับผม คือว่าคล่องตัวดีนะครับในหมู่บ้านมัน เป็นรถช่วงยาวหาเมตร50นะครับก็ถือว่ายาวเกินไป นี่นะครับ เดี๋ยวออกนอกบ้านเดี๋ยวสิ ล่อง แลนให้พี่น้องเบิ้งหันเบิ้งนะครับ ส่วนของเกความร้อนเกน้ำมันเกลมขึ้นปกตินะครับ เกความเร็วบ่ขึ้นนะครับใส่ไปได้อย่างเดียวนะครับ พร้อมใส่เลยนะครับรถคันนี้ ฝาครอบกระจกเอียงกะซื้อมาแต่งใส่ให้แล้วนะครับชุบโครเมียมนะครับ นี่เขาอยู่ที่อยู่ขับอยู่เกียร์2นะครับนี่ เกียร์3นะครับ3โอ้น้ำพองมากแล้วครับเห็นหน้าปังนะครับจุดทางบ้านผมเนี่ย เกียร์4นะครับ ครับ ที่หาเกียร์นะครับผม ตัวนี้ เอิงนะครับผม อัพดีมากๆนะครับนิ่งนะครับปล่อยมือได้เลยรถอ่ะ พวงมาลัย power นะครับ แต่ดัง แลนดีนะครับรถแลนดีมากๆเลยเครื่อง แห้งดีนะครับแห้งดี เป็นเครื่องที่เพิ่นว่างมาใหม่นะครับเป็น JO7C นะครับตัวนี้เป็นหาสูบ ส่วนลายสีติดอยู่กับพวกรถดำนะครับกับ FC 3J นะครับตัวเครื่องตัวนี้ เจ้าของเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่นะครับเดิมมันก็สิเป็น140นะครับเพิ่นก็อัพแต่มันแห้งขึ้นนะครับ อัพให้เกรดให้มันแห้งขึ้นนะครับ แต่ถือว่าดีนะครับผมแจ้งลงเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับผม บ่ต้องห่วงนะครับผมรับประกันนะครับ โอนไม่ได้คืนเงินคืนรถนะครับ <laughs> มันโอนได้อยู่แล้วนะครับ เพราะก็ผมนี่กล้ารับประกันกันโอนเมื่อไรผมก็บ่กล้าซื้อมานะครับรถคันนี้ อย่าถอยนะครับ อัพดีนะครับผม ดี เครื่องนี่โอ้ อยากให้พี่น้องมาลองเบิ่งนะครับผม พวงมาลัย power ก็ ใส่มาให้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เดิมรถห่างไทยสิบ่เป็น power นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ้งนะครับ หลังจากที่เฮาแลนออกมาเบรกมือก็ใส่ได้นะครับปกติแล้วเรียบร้อยภายใน เบิ้งอายระบายนะครับผม ผมไม่อายนะครับผม ผมไม่อายนะครับ ผมก็ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะครับรถคันนี้ พี่น้องท่านใดอยากเบิ่ง ส่วนต่างๆที่ผมถ่ายไว้ก็ไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับผม สำหรับ ตัวรถนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาถ่ายคลิปขับให้เบิ่งนะครับ การขับ นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะออกตัวเกียร์2เลยนะครับนี่ กำลังมันได้นะครับผม สบายสบายเลย3นะครับ4นะครับ ไปบัดนี้ครับผม จวดนะครับ <laughs> แล่นได้เป็นร้อยนะครับผม เรื่องความแรงนี่รับประกันให้เลยนะครับผม เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับกะสิ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม เบอร์โทรผมกับ 0983816880 นะครับผมรถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับผม 370,000 บาทนะครับ อยากให้มาเบิ่งทดลองครับนะครับถือใจตั้งมาว่ากันนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมมีอย่างไรนะครับผม สวัสดีครับ